เมื่อคุณได้พักผ่อนในที่นั่งแห่งพลังที่แท้จริงของคุณ ความ สงบนิ่งที่ลึกล้ำและเป็นศูนย์กลางภายใน คุณจะเริ่ม ปรับความสมดุลระหว่างความเป็นคู่ตรงข้ามและความขัดแย้งทั้งหมดที่ดูเหมือนจะมาบรรจบกันภายในตัวคุณ ความสงบนิ่งนี้ไม่ใช่สถานะที่นิ่งเฉยหรือเพียงแค่ไม่มีการเคลื่อนไหวแต่เป็นแกนที่เงียบสงบที่ประสบการณ์ทั้งหมดหมุนรอบเป็นพื้นที่ที่อยู่เหนือกระแสความคิดและอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงจากตรงนี้คุณสังเกตตัวตนที่สูงขึ้นและต่ำลงตัวตนที่ละเอียดอ่อนและหยาบกระด้างและเห็นทั้งสองอย่างไม่ใช่แยกจากกันแต่เป็นการแสดงออกสองอย่างของแก่นแท้เดียวกันคุณเห็นว่าสิ่งที่คุณเรียกว่าที่สูงขึ้นและที่ต่ำกว่านั้นเชื่อมโยงกันโดยแต่ละอย่างให้ความหมายและบริบทแก่กันและกัน ในศูนย์กลางนี้พลังงานของชายและหญิงไม่ต่อต้านกันอีกต่อไปแต่กลับเผยให้เห็นตัวเองเป็นพลังที่ส่งเสริม ซึ่งกันและกันสองกระแสไหลเข้าสู่กระแสแห่งการ เป็นหนึ่งเดียวจิตสำนึกและจิตไร้สำนึกสิ่งที่รู้จักและไม่รู้จักนั้นได้รับการปรับความสมดุลในลักษณะเดียวกันนี่ไม่ใช่การหลอมรวมที่สิ่งหนึ่งครอบงำหรือครอบงำอีกสิ่งหนึ่งแต่เป็นการผสานรวมที่กลมกลืนกันเป็นองค์รวมที่ไร้รอยต่อซึ่งความจริงที่ซ่อนอยู่จะค่อยๆเผยตัวออกมาและความลึกลับจะกลายมาเป็นเพื่อนที่เงียบงันแทนที่จะเป็นคนแปลกหน้าที่อยู่ห่างไกลและด้วยเหตุนี้เด็กภายในและผู้เฒ่าผู้แก่จึงมาได้พบกันความไร้เดียงสาและผู้มีภูมิปัญญา ความอยากรู้อยากเห็นและความเข้าใจแต่ละฝ่ายต่างรู้จักตัวเองในอีกฝ่ายและให้ชีวิตแก่อีกฝ่ายหนึ่ง อย่างเข้าอกเข้าใจกันในพื้นที่ที่บริสุทธิ์และเป็นกลางนี้คำถามทั้งหมดจะพบคำตอบเพราะนี่คือสถานที่ ที่ความรู้ทั้งหมดไม่แบ่งแยกและทุกสิ่งเป็นที่รู้จักความมืดมิดจะสูญเสียความมั่นคงสลายไปเป็นแสงสว่างเพราะในสถานะนี้แม้แต่เงาก็กลายเป็นแหล่งของความเข้าใจมาแทนที่จะเป็นความกลัวที่จะถูกขับไล่ออกไปความนิ่งสงบนี้ศูนย์กลางนี้เป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มอบให้กับเราทุกคนเป็นสถานที่ที่ทุกคนสามารถเข้าไปได้หากเรารู้จักและชื่นชมมันเท่านั้นที่นี่เองที่เราพบธรรมชาติที่แท้จริงของเราไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างขึ้นแต่เป็นสิ่งที่เราค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ที่นั่นมาโดยตลอด รอคอยเราค้นพบอย่างเงียบๆนี่คือพลังของเต๋าซึ่งเป็นการปรากฏตัวอันเป็นนิรันดร์ภายในตัวเรานำทางเราไม่ใช่ด้วยกำลังแต่ผ่านคำเชื้อเชิญอันอ่อนโยนเพื่อให้เรากลับคืนสู่หัวใจของเราเองสู่ความสมบูรณ์และความเรียบง่ายของสิ่งที่เราเป็นอย่างแท้จริง